Nissan Note นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ immobilizer นะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตจากหัวข้อนี้นะครับ number of key หนึ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับ กุญแจที่สตาร์ทรถคันนี้ได้ก็คือกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนกุญแจที่หายนะครับ จะนำกลับมากดรีโมทหรือนำมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับ รีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบทีละอย่างนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก ล็อก เปิดนะครับ รีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan Note นะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่ม หรือกุญแจรถหายหมดนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกครับ เปิดครับใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบระบบ Smart Key นะครับ เข้ามาใกล้รถนะครับ ก็กดที่ปุ่มสีดำนี้นะครับ ล็อกครับ กดอีกทีครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ